เรากินไปแล้ว
เอาละฮะ นี่คือการ
ไม่งั้นเดี๋ยว
สานฝันน้องดาวนะฮะ นี่คือคอนเทนต์สานฝันน้องดาว
ถามฝันของเราเหรอ
ให้น้องดาวได้ไปถึงฝั่งฝัน
คือเรื่องมันอย่างนี้เราออกไปถ่ายเราอันนี้เรามาถ่ายที่ PQRS แล้วคือเจ้าของเขาเนี่ยคือพี่เป่าเป้กับพี่เควส
อ่า เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องชอบขนมมาก
เขินอะไรเขินอะไรเราเขินอะไร
ขึ้นก็ได้
อ๋อเหรอ
สวยก็ได้ ถ่ายเขาสิถ่ายหนู
โน่นโน่นโน่นเดี๋ยวพิธีถ่ายไง
พี่เดี๋ยวถ่ายได้จะได้ไม่แบบ
อืม
5 4 3 2ขออีกครับ5 4 3 2อีกรูปนึงครับ5 4 3 2
แล้วเดี๋ยวดาวถ่าย
เออเออน้องดาวเร็ว
ถ่ายข้างในครับแล้ว
เขาอะ
น้อง FC เร็วไปเร็ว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  สานฝันน้องดาว
พี่เพชรด้วยครับเชิญพี่เพชรด้วย
พอพี่เดินไปปุ๊บ แอคอยู่ไปพิธีสานฝันน้องหน่อยเร็ว
ไป
เร็วเร็วเดี๋ยวพี่เขาต้องทำงานต่อเร็วเร็ว
เร็ว พี่เขาทำงานต่อ
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
โอเคครับไปมา5 4 3 2 5 4 3 2โอเคครับพี่เควสครับเชิญด้วยครับขอบคุณครับเร็ว5 4 3 2 5 4 3ขอเชิญด้วยกันด้วยครับ โอเคครับขอ5 4 3 2ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
พี่ก็เริ่มเหนื่อย ไม่ได้สั่งข้าวเพราะว่าพี่
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการสานฝันน้องในการออกมาออกกองนะครับ
ขอบคุณนะ เฮงๆนะ
โอเคถือว่าสำเร็จนะฮะในการสานฝันน้อง
สำเร็จสามฝันน้องดาวครับเด็กปีศาจ
เด็กปีศาจนะฮะฝากน้องๆด้วยเด็กปีศาจฮะเดี๋ยวมาอีก2คนนะฮะ อันนี้คือเด็กปีศาจคนแรก